เมื่อคืนฝนตกนะฮะ วันนี้เราก็จะไปไถนากัน ไปทุกคน เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงทุ่งนาแล้วนะครับ เดินทางมาถึงทุ่งนาแล้ว ก็จะมีพระบิดาผมนะครับ ไถรออยู่แล้วนะครับ นี่ที่เป็นช่องเล็กๆ นี่บ้านผมจะเรียกว่าไห่นะครับ ช่องหนึ่งก็หนึ่งไห่นะครับ จะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน เล็กบ้างใหญ่บ้าง ยาวบ้างสั้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูใกล้ๆ กันนะครับทุกคน ให้ดูดินแบบใกล้ๆ นะครับทุกคน ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนนะครับ มีฝนนะครับ ดูดิ ดูดินดิครับ ดูดินดิครับ ไม่เปียกเลยนะ ยังแห้งอยู่เลยนะครับ หน้าดินยังแห้งอยู่เลยนะ อากาศวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างร้อนมากเลยทีเดียว แดดจ้ามากเลยนะครับ ฝนเพิ่งตกได้ 1 วันนะครับ เราไปดูใกล้ๆ ที่เราไถ นี่นะฮะ อันนี้เราจะไถไว้ก่อนนะครับ เพื่อหว่านข้าว ทำเป็นกล้า พอได้ขนาดแล้วเราก็จะมาถอนไปดำอีกทีหนึ่งนะครับ เราใช้นาดำนะครับ ไม่ได้เป็นนาหว่านนะ บ้านผมก็จะเรียกว่าตกกล้านะครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับ ก็จะไม่ค่อยสดชื่นเขียวชอุ่มเหมือนหน้าฝนสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงหน้าฝนจะเขียวและดูสวยมาก สดชื่นสบายตาครับ แต่ช่วงนี้ดูดิครับ ดินไม่เข้าเลยนะครับ เราก็จะไถไปรอบหนึ่งก่อน ขูดดินไปเรื่อยๆ แล้วก็รอฝนอีกสักรอบครับ วันนี้เราก็จะไถกันอยู่ที่สองไฮ่นะครับ เพื่อเป็นตะกร้าไว้ ตอนที่ฝนตกลงมา เราก็จะมาไถอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้ชาวนาก็จะทำการเตรียมพันธุ์ข้าวนะครับ เพื่อเอาไว้หว่าน แล้วก็ทำเป็นกล้า หลายๆ ท่านก็ทำนาดำ ส่วนก็มีบางคนนะครับที่ทำนาหว่านด้วยเหมือนกัน ไฮ่นี้ก็เดินทางมาถึงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เลยครึ่งมาแล้ว เหลืออีกนิดหน่อย และวันนี้เราก็จะทำการไถอยู่ที่สองไฮ่นะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่ไฮ่หนึ่งก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ และก็อีกไฮ่หนึ่งก็อีก 1 ชั่วโมง ส่วนอีกไฮ่หนึ่งนั้นเราจะไม่ได้ทำการถ่ายให้ดูนะครับ เราจะตัดจบไปเลยครับ วันนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงกับตรงนี้ และก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมติดตามไว้นะครับ เพราะคลิปต่อไปเราจะทำอะไรต่อไปครับ